สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Wiko นะครับ วันนี้อยู่กับ Wiko T20 นะครับ หรือที่เรียกว่า T20 ก็ได้นะ แล้วแต่คุณจะเรียกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นนะครับ ราคาค่าตัวไม่แพงด้วยนะครับ อยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ และถ้าหากว่าคุณสั่งซื้อในช่วงของโปรประจำเดือนนะครับ อย่างเช่น 4 เดือน 4 หรือทุกวันที่ 15 และทุกวันที่ 25 ผมเห็นแวบๆเนี่ยราคาเหลือเพียงแค่ 2,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคานี้คุณจะได้ RAM 4 ROM 128 ไปใช้งานเลยนะ เรียกได้เลยว่าราคาประหยัดไม่พอยังให้สเปคตัวเครื่องที่ดีมากๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยเหมือนเดิมเลยครับ ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สีที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนมีอยู่ทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ สีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะ ส่วนสีที่ 3 จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีเขียวนะ เรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องตัว body ตัว frame อะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นงานพลาสติกนะครับ ฝาหลังเนี่ยเป็นงานด้านนะครับ ซึ่งก็มีลวดลายนะครับที่เป็นเส้นทะแยงนะครับเนี่ยเลยทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะ เวลาที่เราเอาไปโดนแดดอะไรแบบนี้มันก็จะมีเหลื่อมๆแสงนิดหน่อยนะครับในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมยกขึ้นมานะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ด้านหลังเนี่ยมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดเนี่ย2ตัวนะครับแล้วก็จะมีแฟลช LED นะครับ ส่วนขอบของตัวเครื่องนะครับจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ เป็นงานด้านนะ คือตัว frame body ของเขานะครับกับฝาหลังเนี่ยมันเป็นชิ้นงานตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและ port ต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนานะ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันต่อเลยแล้วกันทุกคน เนื่องจากว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบหยดน้ำนะครับ ส่วนชนิดของหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD นะครับทุกคนขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 6.56 นิ้วนะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ต้องการเครื่องที่เล็กพกพาง่ายรุ่นนี้คือเหมาะเจาะเลยนะส่วนความละเอียดของหน้าจอนะครับจะเป็น HD Plus นั่นเองนะครับสมาร์ทโฟนราคาประหยัดส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะทุกคนส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับรุ่นนี้ถือว่าให้มาดีแล้วนะทุกคนอยู่ที่323 ppi นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยพวกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดราคาถูกเนี่ยเท่าที่ผมเคยรีวิวมานะมันจะอยู่ที่ประมาณ 265 269 ppi อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ได้มาถึง 323 ppi เลยก็ถือว่าให้มาดีมากเลยครับส่วนสายโซเชียลชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยอัตรา refresh rate ของหน้าจออาจจะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือ 60 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับเวลาไถฟีดข่าวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดูลื่นตามากนักแต่ข้อดีคือมันประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองครับส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือตอนกลางคืนนะครับต้องบอกว่ามันเสียสายตามากๆเลยนะรุ่นนี้นะครับเขามีโหมดสบายตามาให้เราใช้งานด้วยนะครับซึ่งโทนสีของหน้าจอเนี่ยมันจะปรับให้เป็นสีส้มๆประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเรายังสามารถปรับความเข้มของสีส้มตัวนี้ได้ด้วยนะจะเอามากหรือจะเอาน้อยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะถนอมสายตามากกว่านี้นะครับคุณสามารถใช้งานในส่วนของธีมสีมืดไปได้เลยครับส่วนการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับเท่าที่ผมเคยรีวิวพวกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นใน rate ราคาไม่เกิน 3,000 บาทนะมันจะแบ่งหน้าจอไม่ได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าไม่สามารถทำเป็นหน้าต่างลอยได้นะครับเช่นเดียวกันกับการโคลนแอปนะครับปกติแล้วเนี่ยใน rate ราคานี้จะโคลนแอปไม่ได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้คุณสามารถใช้งานในส่วนของการโคลนแอปได้ด้วยแต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงก็คือแอปที่เป็นแอปเกมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโคลนแอปได้นะส่วนใครที่ถามหาว่าพี่ปุ่ม back เนี่ยเราสามารถเลือกฝั่งซ้ายได้ไหมเลือกฝั่งขวาได้หรือเปล่ารุ่นนี้นะครับแถบการนำทางของเขาเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ตามใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม back ฝั่งซ้ายหรือว่าปุ่ม back ฝั่งขวานะครับหรือจะเลือกเป็นแบบแถบการนำทางเปิดแผงการแจ้งเตือนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าคุณจะเลือกเป็นแบบ4ปุ่มก็ได้นะครับส่วนถ้าใครนะครับจะซื้อไปฝากปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้นะครับกลัวว่าท่านจะมองตัวหนังสือไม่เห็นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะรุ่นนี้สามารถปรับขนาดตัวหนังสือได้ถึง4ระดับนะครับซึ่งระดับที่4เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองปรับมาเนี่ยก็ถือว่ามองเห็นตัวหนังสือไอคอนต่างๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนะครับและถ้าหากว่าอยากจะให้ตัวหนังสือเนี่ยมีความคมชัดมากกว่านี้รุ่นนี้สามารถปรับตัวหนังสือเนี่ยให้เป็นตัวหนาได้ด้วยนะรับรองได้เลยว่ามองดูตัวหนังสือเนี่ยได้อย่างชัดเจนแน่นอนครับ มาถึงเรื่อง CPU กันแล้วนะครับทุกคนก็ต้องบอกตามตรงนะว่า CPU ตัวนี้นะครับมันไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมเลยนะครับเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปอะไรแบบนี้มากกว่าสำหรับในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Unisoc นะครับ SC9863A นะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ PowerVR GE 8322 นะครับในเรื่องของชิปเซ็ตเนี่ยทั้งตัวการ์ดจอด้วยนะครับเป็นตัวระดับเริ่มต้นที่ไม่ได้เน้นมาทางเกมเลยนะมันไม่เหมาะกับการเล่นเกมเลยล่ะต้องว่ากันตามตรงนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเล่นไลน์เล่นเฟซดูหนังโทรเข้าโทรออกอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรนะผม test มาให้ดูแล้วทั้งหมดเนี่ย2เกมด้วยกันนะครับพวกกราฟิกต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าผมปรับแบบต่ำสุดเลยนะเอาเรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือเกม Free Fire นั่นเองครับกราฟิกนะครับผมเลือกมาที่ราบลื่นนะครับในส่วนของ frame rate สูงเนี่ยผมเลือกมาที่ขั้นสูงนะผมว่าการปรับกราฟิกแบบต่ำนะครับก็ยังอยู่แค่ระดับพอเล่นได้นะที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเวลา pan เป้าซ้ายขวาซ้ายขวาแบบเร็วๆเนี่ยหรือเวลาหมุนตัวนะครับมันมีอาการกระตุกบ้างอยู่เหมือนกันนะเนื่องจากว่าตัว CPU เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่เหมาะกับการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับความลื่นไหลระหว่างการเล่นเกมอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะส่วน feeling การ touch ของจอนะครับเอาตรงๆคือไม่ได้ดีมากนะครับผมว่ามันก็ตามราคาด้วยแหละถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้นะครับผมแนะนำว่าปรับลดระดับ frame rate เนี่ยมาที่ทั่วไปจะเหมาะมากกว่านะถ้าเทียบคะแนนความลื่นนะครับรุ่นนี้เต็ม 10เนี่ยผมให้ไปที่ 7 คะแนนครับเกมต่อมานะครับจะเป็นเกม ROV นั่นเองนะครับในส่วนของภาพ HD เนี่ยผมปรับมาที่มาตรฐานนะการแสดงผลอยู่ที่ระดับต่ำนะครับ Particle อยู่ที่สูงมากตั้งค่าสนามรบเนี่ยอยู่ที่ระดับสูงนะครับจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยการปรับกราฟิกต่ำแบบนี้นะครับก็ยังอยู่แค่ในระดับพอเล่นได้นะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆเข้าตีหลายคนตลอดทั้งเกมเนี่ย frame rate ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 42 ถึง 50 นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็น fight เล็กๆ frame rate เนี่ยร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 58 ประมาณนี้ feeling การ touch ของจอเนี่ยอยู่ในระดับพอใช้นะครับทำได้ดีตาม rate ราคานะการบังคับทิศทางการเดินก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้แนะนำว่าปรับลดการแสดงผลเนี่ยมาที่ต่ำมากนะครับและตั้งค่าสนามรบเนี่ยมาที่แบบกลางจะเล่นได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกม ROV เนี่ยผมให้ไปที่ 7 คะแนนจากเต็ม 10 เลยครับมาถึงเรื่องแรมกับรอมกันแล้วนะครับทุกคนถือว่าใน rate ราคานี้ได้แรมกับรอมมาเยอะเลยนะในส่วนของแรมนะครับเป็นแบบ LP DDR4X นะครับมาพร้อมกับแรม4 กิกนะครับพร้อมฟังก์ชันขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก4 กิกนะและในส่วนของรอมนะครับให้มาที่ 128 กิกทุกคนกับในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเนี่ยได้รอม 128 ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับและในส่วนของ ROM เนี่ยจะเป็นแบบ eMMC เวอร์ชัน 5.1 นะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 13 นะครับยังไม่ใช่ Android 14 นะซึ่งไม่ใช่ Android ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Pure Android นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า clean สุดๆใช้งานง่ายแบบสุดๆเลยในส่วนของ Wi-Fi นะครับรองรับได้ 2 ความถี่นะครับนั่นก็คือตัว 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 นะครับก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของการรองรับ Wi-Fi เวอร์ชัน 5.0 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะรับสัญญาณได้ไม่ดีมากครับทุกคนปกติแล้วนะครับตัว Wi-Fi 5.0 เนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ราคาประมาณ 6-7,000 บาทขึ้นไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างรับสัญญาณได้ดีนะครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะเห็นอยู่ที่ประมาณ 1 ขีดบางครั้งก็อาจจะเป็น 2 ขีดเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อพิจารณานิดนึงก็แล้วกันนะส่วนเรื่องของระบบ Security นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับรหัสพินอะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นการสแกนใบหน้ารุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานนะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นการปลดล็อกลายนิ้วมือเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับการสแกนก็ถือว่าติดเกือบจะทุกครั้งนะไม่มีปัญหาในเรื่องของการสแกนไม่ติดอะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าความรวดเร็วในการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันอาจจะช้านิดหน่อยนะครับก็ว่าง่ายๆตามเรทราคาละครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่5ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังคู่นะครับกล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 นะกล้องตัวที่2จะเป็นกล้อง AI นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะครับทุกคนถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับความเนียนของผิวได้และรูปแบบของใบหน้าได้นะครับในส่วนของ HDR เนี่ยบังคับเปิดได้หรือว่าจะตั้งเป็นแบบ auto ก็ได้นะส่วนหมวดภาพบุคคลนะครับปรับค่าความเนียนของผิวได้รูปแบบใบหน้าได้นะครับและยังปรับค่า F ได้ด้วยนะในส่วนของ HDR เนี่ยบังคับเปิดได้ด้วยนะครับหรือว่าจะตั้งเป็นแบบ auto ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยถ้าเทียบกับราคาค่าตัวแล้วต้องบอกว่าถ่ายได้ดีเกินค่าตัวไปเยอะเลยครับภาพที่ได้ชัดมากสีสดสว่างรายละเอียดฉากด้านหลังเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับจุดพิจารณาเนี่ยก็คือมุมมองของกล้องหน้าเนี่ยอาจจะแคบไปหน่อยนะทำให้การเซลฟี่พร้อมกัน2คนเนี่ยอาจถ่ายได้ยากนะครับเวลาถ่ายกลางแดดโทนสีที่ได้มีความอมเหลืองนะครับ ส่วนการถ่ายในที่ร่มภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างสมจริงนะส่วนการตัดขอบถือว่าตัดได้เนียนมากครับเกินความคาดหมายไปเยอะเลยมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับถ้าเป็นโหมด Beauty เนี่ยปรับค่าความเนียนของผิวและรูปแบบของใบหน้าได้นะครับในส่วนของ HDR เนี่ยบังคับเปิดได้หรือตั้งเป็นแบบ auto ก็ได้ส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับปรับค่าความเนียนของผิวและรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะปรับค่า F ก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของ HDR นะครับไม่มีมาให้ใช้งานนะสำหรับกล้องหลังนะครับการถ่ายคนเนี่ยผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับก็จะมีแค่ระยะ 1x ระยะเดียวนะภาพที่ได้ชัดเจนดีการเกลี่ยผิวอาจจะไม่ได้ละมุนมากนะครับแต่ก็ลบริ้วรอยของผมเนี่ยหายไปได้เยอะเลยสิ่งที่แตกต่างกันที่สุดก็คือเรื่องของ White Balance นั่นเองนะครับคือโหมด Beauty เนี่ยเก็บรายละเอียดของตัวแบบและฉากหลังได้อย่างชัดเจนเลยครับส่วนโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยถ้าถ่ายกลางแจ้งภาพที่ได้แสงค่อนข้างโอเวอร์นะครับสว่างเกินจริงไปหน่อยนะครับรายละเอียดฉากด้านหลังเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้าเผื่อว่าถ่ายในคาเฟ่โหมดหน้าชัดหลังเบลอถ่ายได้ดีเลยนะภาพมีความคมชัดนะครับ white balance ก็มีความใกล้เคียงกันกับโหมด Beauty ด้วยส่วนการตัดขอบของกล้องหลังนะครับถ้าถ่ายครึ่งตัวเนี่ยตัดได้เนียนดีเลยครับแต่ถ้าเผื่อว่าถ่ายระยะเต็มตัวภาพที่ได้ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่อารมณ์จะเหมือนแบบภาพตัดแปะทุกคนนะตัวแบบเนี่ยมันจะลอยออกมาจากฉากหลังมากเกินไปหน่อยนะครับส่วนการถ่ายวิวถ่ายอาหารเนี่ยถ่ายได้ชัดเจนดีครับโดยเฉพาะการถ่ายอาหารเนี่ยต้องบอกว่าสีสันสมจริงมากนะผมใช้โหมดอัตโนมัตินะครับในการถ่ายเปิด HDR เป็นแบบ auto นะครับถือว่าถ่ายได้ดีตาม rate ราคาครับ มาดูกันที่งานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับวิดีโอถ่ายได้ชัดเกินราคาค่าตัวไปเยอะมากทุกคนแอบงงเหมือนกันนะไม่คิดว่าเดี๋ยวนี้เครื่องในเรทราคาไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยจะถ่ายได้ชัดขนาดนี้นะครับแต่อาจจะเหมาะกับการยืนถ่ายอยู่กับที่มากกว่านะครับเช่นถ่ายวิวอะไรแบบนี้นะหรือถ่ายสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเองนะครับวิดีโอเนี่ยชัดเจนดีมากอาจจะไม่เหมาะกับการเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะเพราะวิดีโอเนี่ยมีอาการสั่นที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะได้แค่ 720p 30 frame rate เท่านั้นเองนะวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับเพราะอัดได้แค่ 720p เท่านั้นเองตัวแบบเนี่ยถือว่าเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนดีมากรายละเอียดฉากด้านหลังเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนดีนะสีสันวิดีโอ ไม่ติดเหลืองจนเกินไปนะครับเวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยวิดีโอมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยครับมาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนะจะรองรับการชาร์จอยู่ที่ 10 วัตต์เท่านั้นครับ
เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอก
ทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันบ้างนะครับอ้าวชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะเป็นแบบ A to C นะครับชิ้นต่อมาจะเป็นเคส TPU แบบใสนะครับตัวนี้ก็แถมมาให้ด้วยนะผมแนะนำว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคุณควรจะใส่เคสเอาไว้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเครื่องตกนะครับขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยหน้าจอของเราเนี่ยจะได้ไม่แตกด้วยนะครับชิ้นต่อมานะครับจะเป็นฟิล์มใสนั่นเองนะครับซึ่งฟิล์มใสเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าอะแดปเตอร์เขาแถมมาให้หรือเปล่าไม่เห็นพี่พูดถึงเลยภายในกล่องนะครับเขาไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าใครจะสั่งซื้อรุ่นนี้นะครับคุณถามร้านค้าด้วยละกันนะว่าเขาแถมอะแดปเตอร์ให้หรือเปล่าซึ่งร้านที่ผมสั่งซื้อมานะครับเขาแถมอะแดปเตอร์แยกมาให้ต่างหากแบบนี้นะและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Wiko T20 นะครับหรือว่า T20 นั่นเองก็เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นนะครับใครเน้นสายโซเชียลใช้งานทั่วๆไปเล่นไลน์เล่นเฟซดูหนังผ่าน YouTube เนี่ยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เหมาะเจาะนะครับแรมกับรอมได้มาเยอะมาพร้อมกับแรม 4 รอม 128 นะครับส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดแต่ว่าถ่ายรูปได้คมชัดมากนะครับกล้องหน้านี่ต้องบอกว่าทีเด็ดเลยนะถึงแม้ว่ามุมมองจะแคบนะครับแต่ถ่ายได้ชัดเจนมากๆส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมขอบอกตามตรงนะว่ารุ่นนี้ไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับถ้าคุณจะเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแนะนำว่าไปซื้อรุ่นอื่นนะครับรุ่นนี้มันไม่เหมาะเลยและถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ใส่สินค้าไว้ให้นะครับรับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ